สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานเป็นจังไดเนาะค่ะ มีผู้โชคดีนำบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า แนวทางเลขคำนวณยายวันก็ลงให้ถูกหลายเจ้าอยู่เด้อค่ะ เลขคำนวณของยายวันกับเขาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดล่างเนอฟสันงวดที่แล้วนี่ก็เข้า92ตรงๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เลขเข้าแล้วออกแล้วมื้อนี้ว่างให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นก็มีอยู่เก้าหางเก้าตัวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเจ้านี้เข้ามาแล้วสี่งวดห้างวดนี้งวดที่หกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็37 38 39 47 48 49 57 58 59แล้วก็ไปเข้าไปชนกับอีกท่าน หนึ่ง ดาวบนฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ของเพิ่นน่ะ งวดที่แล้วชนกัน92 29ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้ ใบนี้กับ ของดาวบนฟ้านะชนกัน38 83ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะเป็นพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะ นี่ค่ะดาวบนฟ้างวดประจำวันที่1เดือน7ปี65เด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อเอามาว่างเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ใบนี้ครับอันล่างเนินนะ งวดที่แล้วในชน92 29ตัวเดียวนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็เข้าแบบตรงๆ92ตรงๆงวดนี้38ตรงกันค่ะพี่น้องค่ะ ชน38ตัวเดียวเด้อค่ะ ลงให้ไว้ก็ลืมไว้พี่น้องค่ะงวดที่แล้วคือการลงให้ว่า92 29ลืมกัน ยี่วันก็ไปฟันแต่29ค่ะพี่น้องค่ะ92ก็ได้นิดนึง แล้วก็เลข ของสองแอดนี่ก็ชนเลขวิ่งล่างเยวันนำค่ะพี่น้องค่ะ ฝ่าวไปหาจัดไว้เลยเด้อค่ะเพราะว่า ลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังเพิ่นก็เปิดแล้วตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝ่าวไปกดฝ่าวไป จิ้มไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นเด่นล่างของแอดตามล็อกแต่ว่าแอดนี่ บ่ชนกับ2แอดค่ะพี่น้องค่ะตามล็อกงวดประจำวันที่1เดือน7ปี65เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันคงมันงวดที่แล้วก็เข้า92แต่ว่างวดนี้ผัดบ่ชนกันค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดจังไดอะพี่น้อง09 05 03 49 45 43 39 35 33 2แอดนั่นชน38อันนี้ผัดเป็น39ค่ะพี่น้องค่ะ39 49ไปชนกับแอดตามอันล่างเนอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ49ของดาวบนฟ้าผัดว่ามี49ผัดมี09 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลขหวยออกแล้วเมื่อวานนี้ มื้อนี้วางคำนวณให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องรอมื้อเลขออกแล้ว มื้อหวยออก ของจริงของแท้ของแม่น วางก่อนหวยออกค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ